เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ร้อยดวงใจชัยภูมิสามงามเลื่องชื่อ ประนมมือจิตรการผ่านอักษร จารึกไว้สิบสองท่านนิรันดร ด้วยอาวรณ์จิตผูกพันรักมั่นคง การเกษียณราชการงานยิ่งใหญ่ ภาคภูมิใจด้วยประจักษ์เป็นหลักฐาน คุณความดีที่ท่านสร้างมายาวนาน ได้ร่วมงานเหมือนร่วมบุญหนุนนำใจ อยู่อย่างพอเพียงตอบแทนคุณแผ่นดิน นายประวิทย์ยะริน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ธรรมบวกธรรมะเท่ากับดีที่สุด นายไกรสอนชาติชนะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน นางยินดีเบียดนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ รู้เวลา รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบสูง นายณรงค์ฤทธิ์ งิมขุนทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกรวกหนองซึก มุ่งมั่นปฏิบัติตามหน้าที่ มีความรับผิดชอบ นายธนวัฒน์อ่อนวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ากู่ ศิษย์เป็นคนดี มีความสามารถ คือความภาคภูมิใจของครู นางสถาพรวัชรชัยสิริกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนปากจาบวิทยา มีความใส่ใจ ซื่อสัตย์ ถูกระเบียบ นายบุญเรืองดียางหวาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศิลาทอง เป็นข้าราชการทำงานด้วยความภักดี เพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน นายผ่องกุสันเทีย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโหน ทำงานเต็มที่ เต็มความสามารถ อุทิศและใส่ใจองค์กร นายสุนรงค์พลลุน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกระเบื้องไห ทำงานให้ดีที่สุดในทุกวัน นายภวพลอารีชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกแพงพวยบัวประชาสรรค์ คนจะล่วงทุได้ด้วยความเพียร นายภูลสวัสดิ์ศิลาดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก พัฒนาตนเอง พัฒนางาน และอุทิศให้กับราชการอย่างเต็มความสามารถ นายสมชายขชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหญ้าข้าวนก